ถั่วบราซิลที่เคยมาปลูกไว้ตอนที่เพิ่งไถที่เสร็จใหม่ๆ น่าจะประมาณหนึ่งเดือน มันก็จะขึ้น เราปล่อยตามธรรมชาติให้ฝนมันตก นี่มันก็จะขึ้นแบบเนี้ย มันเป็นดินที่แบบว่าหญ้า หญ้ายังไม่ค่อยจะขึ้นเลย แต่ถั่วมันก็ขึ้นนะ แต่ถือว่าไม่งาม แต่ก็ไม่ตาย ปลูกไปขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง มีแอบปลูก ต้นมะค่าไป ตรงนี้ขึ้นดีหน่อย ตรงนี้มะค่าอีกต้น ตรงนี้ต้นมะตูม มะตูมเพาะเอง มันจะโดนหนอน ลองมาปลูกทิ้งไว้ ไม่เสียหายอะไรมั้ง หัวแถวก็เป็น ต้นมะตูมเหมือนกัน ตรงนู้น ห่างเราปลูกห่างไปประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่เมตร สี่เมตรต่อต้น มะตูมสลับกับต้นมะค่า วันนี้มาทำนิดนึง ถั่วบราซิล หญ้าตัวอื่นไม่ขึ้นเลย ถั่วขึ้น แต่บางต้นบางเม็ดก็ไม่งอกนะ นี่ บางต้นก็ออกดอกแล้ว มันก็จะแค่แค่แกนแกน บางต้นมันเพิ่ง บางเม็ดมันเพิ่งจะงอก เขาบอกปลูกคลุมดิน ถ้าปลูกที่ลาดลาดชัน ลาดลาด เอ้ย ใช่นะ เป็น เป็นแนว ลาดชันหน่อย มันก็น้ำมันไหลผ่าน มันก็โตยากอะนะ ต้องรอดูไปสักพักหนึ่ง ว่ามันจะทนแล้งทนฝนได้ไหม ที่มันอยู่ลักษณะว่าเป็นแนวคันดินน่ะ มันจะขึ้นได้หรือเปล่า นี่เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะต่ำมาก บางทีมันก็ตอนช่วงฝนตกน้ำมันก็ไหลมากบเม็ด เม็ดมันก็ ขึ้นยาก เนี่ยค่ะ ถั่วบราซิลที่ปลูกในไร่ เขาบอกไว้ปลูกคลุมดิน คลุม คลุมแนวสัน สันอะไรนะ สันบ่อ นี่เราแค่แนวสันที่เราที่ไถขึ้นมา ไถยกดินขึ้นมา แล้วนี่มันเป็นแนว แนวร่อง ร่องที่รถไถนะ มันก็ขึ้นได้แค่เนี้ย แต่ก็ยังขึ้น ผลออกมามัน มันก็เฟลนิดๆเนาะ สำหรับถั่วบราซิลที่ปลูกในไร่ ไว้มาดูกันใหม่ว่ามันจะอยู่ได้นานไหม ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ